กรูกับมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ กรูแป้งมิสทีน
ไม่ระวังแมว เดี๋ยวขออ้ำร้องให้ไหมแป๊บนึง แป๊บนึงนะที่เพิ่งขยับนะเดี๋ยวไม่ได้ยิน เดินเถอะ เมียว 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 เมียว
คืออ้ำเนี่ยถ้าเป็นเรื่องสัตว์เรื่องการทำบุญนะคะเขาจะน่ารักคือเราจะตรงกันตลอดมีเคสอะไรแบบออกหนังสือพิมพ์
อืม
ทุกเคสเลยจะเป็นหมาแมวเสือดำ
อืม
หมีช้างอ้ำก็โทรบอกเฮ้ยพี่เก๋จริงเหรอมันเรื่องราวเป็นยังไงคือบางทีการอ่านข่าวมันก็ได้ข้อความประมาณนึงความจริงประมาณนึงมันไม่เท่ากับคนที่อยู่ในพื้นที่หรืออยู่ในเหตุการณ์จริงนึกออกป่ะคะเขาก็โทรมาคุยกับเราอะไรเงี้ยก็เขาก็ให้ความสำคัญนะคะแล้วตัวอ้ำเองเขาก็มีกิจกรรมเรื่อยๆ
อืม อืม อืม
หรือบางทีเขาจะแบบเขาจะพูดกับเราว่าพี่เก๋หนูให้เงินหลายทีละ เงิน 10,000 ก็คือเงิน 10,000 อ้ำเอาเงิน
อืม
10,000 ที่หนูซื้อแว่นตา1อันเนี่ยไปประมูลแว่นตาได้เงินมากกว่า 10,000 อีกนะเห็นป่ะ
อา เออๆๆ
มันใจมันก็ต่อใจมันก็ใหญ่ขึ้นน่ะน้องนึกออกไหม
อืม
จากที่เราจะให้แค่ 10,000 บาทมูลค่าแว่นตาเขาก็ให้มากกว่า 1 บาทนะเพราะว่าคนก็ได้แว่นตาไปใช้ด้วยคนที่ประมูลได้ก็ปรากฏเป็นน้องฉัตรช่างแต่งหน้า
อาเป็นไอ้นี่
อ้ำขายแค่ 10,000 บาทน้องฉัตรใจป้ำมาว่าพี่หนูอยากทำบุญหนูให้ 20,000 เลย
อา
เห็นไหมมูลค่าก็เพิ่มแล้วเงินที่และความดีที่ได้เนี่ยค่ะหรือประโยชน์ที่ได้เนี่ยก็ไปตกที่สัตว์
เออ อืม
ที่ยากไร้ที่เขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆซึ่งอย่างที่บอกว่าเพื่อนๆดาราทุกคนเนี่ยไม่ใช่แค่น้องอ้ำคนเดียวนะคะพี่เก๋จะซาบซึ้งทุกๆคนจริงๆว่าเขาเป็นพลังเสียงจริงๆ
อืม
กรูกับมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ กรูแป้งมิสทีน